รายการที่2460ครับมีผู้ฝากประมูลหลายรายนะครับราคาเริ่มต้นปรับเป็น 21,000 บาทครับ 21,000 บาทครับ 22,000 23,000 24,000 25,000 26,000 27,000 28 29 30,000 31,000 32,000 33,000ครับ ยังอยู่ 34,000 35,000 36,000ครับในห้อง 37,000ครับด้านหลัง มีไหมครับ 38,000 39,000ครับด้านหลังสุด 40,000 41,000ครับ ท่านเดิมครับ 41,000แล้วครับ 42,000 43,000 44,000ครับ 45,000 46,000 47,000 48,000ครับตรงกลาง 49,000ด้านหลังสุดครับ 50,000ครับ 50,000แล้วครับ step ต่อไป 52,000มีไหมครับ ขนาดนี้ 50,000ครับต้องการ 52,000ครับ 52,000ครับตรงกลางครับท่านประมูลผู้ประมูลท่านใหม่ครับ 54,000มีไหมครับขนาดนี้ 52,000ครับต้องการ 54,000 54,000ครับ 56,000 58,000 60,000แล้วครับตรงกลางนะครับ 60,000 62,000มีไหมครับ 62,000ถ้าไม่มีผมขายที่ 60,000นะครับ 62,000ครับ 64,000ครับ step ต่อไป 66,000ครับ 66,000ครับ step ต่อไป 68,000ครับ 68,000ครับ 70,000มีไหมครับ 70,000ขนาดนี้ 68,000นะครับต้องการ 70,000ครับ 70,000ครับด้านหลังสุดครับ 72,000มีไหมครับขนาดนี้ 70,000แล้วนะครับต้องการ 72,000 72,000ครับ ตรงกลางนะครับ 74,000มีไหมครับ ต้องการ 74,000ครับ ถ้าไม่มีผมขาย 72,000นะครับ หมายเลข3ครับ